จะอุทิศบุญกุศลเมื่อไหร่ก็ได้และการอุทิศบุญกุศลหรือการแผ่เมตตานั้น พระองค์บอกว่าต้องตั้งจิตให้ปราศจากอกุศลก่อนเพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนวิธีแผ่เมตตาไว้จิตต้องปราศจากนิวรณ์หรืออกุศลจากนั้นทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4มีพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ยเขาสงสัยถามพระเจ้า <coughs> ว่า พวกพราหมณ์เนี่ยชอบการให้ทานและการให้ทานเนี่ยของเขากับญาติที่เขาตายไปเนี่ยมันจะถึงหรือไม่พระเจ้าตอบว่าถึงในฐานะและไม่ถึงในอฐานะ ชานุโสนีพราหมณ์ถามต่อว่าฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไรใช่ไหม พระเจ้าบอกว่า ถ้าเขาไปเป็นเทวดาเทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้จะไม่ถึงนี่คืออาฐานะ ถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ไม่ถึงอีกเหมือนกันถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกไม่ถึงอีกเหมือนกันเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานไม่ถึงอีกเหมือนกัน แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเปรตก็มีอาหารของเปรตและมีอาหารของเราที่ให้ไปอุทิศไปถึงในกรณีของเปรต ชานุโสนีพราหมณ์ถามต่อว่า แล้วถ้าญาติผู้ล่วงลับของดิชาของเขาเนี่ยนะ ไม่ไปเป็นเปรตแล้วใครจะได้ พระเจ้าบอกว่าญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ ยังไม่พอนะเขาถามต่อเห็นไหมเขามีความแยบคายในการถาม เขาถามต่อว่าแล้วถ้าญาติที่เขาล่วงลับไม่เป็นเปรตและญาติเหล่าอื่นก็ไม่เป็นเปรตใครเล่าจะได้ เห็นไหมพระเจ้าบอกว่าในสังสารวัฏที่เกิดมายาวนานนี้เนี่ยญาติของเธอแม้สักเหล่าหนึ่งที่ไม่เป็นเปรตไม่มีเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ต้องมีสักคนหนึ่ง และอย่างน้อยการทำทานนั้นเธอก็ได้ เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่
อะไรต้องเอ่ยชื่อไหมคะเดี๋ยวบางคนบอกว่าถ้าเกิดทำให้แม่ก็ต้องนึกถึงแม่อันนั้นหรือว่าถ้าทำกับสัตว์ทั่วไปแม่จะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมคะ
กลับไปสู่ที่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมโยมตั้งเจตนาถึงใครคนนั้นได้ นะโดยปกติแล้วพระเจ้าก็ให้อย่างไม่มีประมาณนะการแผ่เมตตาเอ่ยนี่ก็ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณหรือโยมจะเจาะจงก็ได้แล้วแต่ นะ
เคยมีคนถามมาค่ะว่าสมมติว่าเขาทำแท้งไปใช่ไหมคะแล้วเขาก็อุทิศส่วนกุศล
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ให้กับลูกเพราะเขารู้สึกผิดอยู่ตลอด
อ่าฮะ
ประเด็นคือว่าถ้าเขารู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้มีเจตนาเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องข่มขืนแล้วมีลูกเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
เนี่ยอันนั้นก็คือทำให้เขาก็เกิดอกุศลตลอดก็คือสร้างกรรมแต่ขณะเดียวกันเขาก็ใส่บาตรทุกวันเพื่อเด็กคนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ใช่ อ่าฮะ
มันก็เหมือนกันสองอย่างอันนึงคือตอกย้ำอันนึงคือทำบุญไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
อันนี้มัน
คือในเรื่องของการตอกย้ำความคิดตัวเองเพราะเขาไม่ละนันทิคือความเพลินแม้เป็นอกุศลก็ตามเราต้องละกุศลก็ตามเราก็ต้องละต้องละทั้งคู่เพลินเนี่ยใช้ได้ทั้งกุศลและอกุศล เพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องละแค่ละความเพลินจิตหลุดพ้นได้แล้ว ในบางสิ่งบางอย่างแม้มันไม่เป็นบาปแต่โยมไปคิดว่ามันเป็นบาปมันก็เป็นอกุศลเป็นความทุกข์ในจิตในใจของเราพระเจ้าจึงบอกว่าการเข้าใจผิดว่าวินัยไม่ใช่วินัยไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัยอาสวะก็เกิดขึ้นได้เพราะมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมนั้นเราปรับเป็นสัมมาทิฏฐิว่าอารมณ์ทุกอารมณ์เราละความเพลินเราโยนทิ้งหมดปล่อยวางใช่ไหม
อย่างนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่บาตรให้เด็กในท้อง
ส่วนการใส่บาตรนั้นการทำทานพระเจ้าสอนให้ทำอยู่แล้วจาคะเสียสละการให้และถ้าเราตั้งจิตอุทิศซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเกิดเป็นอะไรถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้แต่ถ้าเขาไม่เกิดเป็นเปรตอย่างน้อยญาติเหล่าอื่นของเราที่ยังเป็นเปรตก็ได้